ต่อมา นายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการบริหารจัดการแรงงานนอกระบบจังหวัดนครนายก โดยมีนายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานดำเนินการติดตาม และรายงานการดำเนินการในการส่งเสริมคุ้มครองและพัฒนาแรงงานนอกระบบ แรงงานสูงอายุ และแรงงานพิการ มีสาธารณสุขจังหวัด จัดหางานจังหวัด อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน ประกันสังคมจังหวัด เกษตรและสหกรณ์จังหวัด พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด พัฒนาการจังหวัด เข้าร่วมประชุมโดยประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ด้วยแอปพลิเคชัน Zoom Meeting วันที่ 25 สิงหาคม 2564 เวลา 13:30 น.นายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนครนายก และคณะที่ปรึกษาครั้งที่ 3/2564 โดยมีนายสิทธิชัย สวัสดิ์แสง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานประชุมผ่านระบบ Zoom Meeting และรายงานผลการดำเนินการด้านยาเสพติดของสำนักงาน ประจำปีงบประมาณ 2564
วันที่ 27 สิงหาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก มอบหมายให้นายคมสัน สิงห์เจริญ นักวิชาการแรงงาน ร่วมดำเนินการตรวจคัดกรองป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และควบคุมตรวจสอบการเข้าออกของประชาชน เฝ้าระวังสถานการณ์ สร้างการรับรู้เกี่ยวกับมาตรการป้องกันโรคโควิด-19 มาตรการ DMSTT และตรวจสอบการขนย้ายแรงงานข้ามจังหวัดอย่างเคร่งครัด ในเวลาต่อมา นายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก ร่วมรับมอบชุดตรวจแอนติเจนเทสคิทจำนวน 2,000 ชุด จากบริษัทแฮปเบิร์กจำกัด โดยมีนายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นผู้รับมอบชุดตรวจแอนติเจนเทสคิทจำนวน 2,000 ชุด มูลค่า 400,000 บาท จากนายนพดลผิวเกลี้ยง ผู้บริหารการบุคคล บริษัทแฮปเบิร์กจำกัด ให้กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนำชุดตรวจดังกล่าวไปจัดสรรเพื่อใช้ในการตรวจหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในพื้นที่จังหวัดนครนายกต่อไป
ข้อมูลการติดต่อสำหรับส่วนงานราชการในจังหวัดนครนายก